สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ ที่ Kitsadagoodcar ค่ะณวันนี้มาเป็น Toyota ค่ะวันนี้ราคาไม่แรงมากด้วยนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เอามาให้ดูละ เอาใจสายวิ่งส่งวิ่งแคร์วิ่งแครี่วิ่งเคอรี่นะคะ วิ่ง Grab วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้ไปวิ่งงานอยากมีรถเป็นของตัวเอง อยากเอาไปวิ่งงานด้วย นี่เอามาให้เลย สามแสนกว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวพาไปดูเจ้าคันนี้ก่อนนะ ตัวนี้นะคะตัว Toyota Hilux Vigo ปี สิบสี่ ตัวเครื่อง สองจุด ห้า เจ นะคะ คันนี้เป็นรถหัวเดี่ยวกระบะนะคะ เราใส่หลังคาใหม่ ย้ำว่าหลังคาใหม่นะ อันเนี้ยให้คุณลูกค้าไปเลยฟรีๆ แล้วราคาคันนี้อยู่ที่แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน ละกัน หกพันห้าร้อย อาตีไปเลย หกพันห้าร้อย นะคะ คันนี้ หกพันห้าร้อย สวยๆ รถสีขาวมีจมูกทำดั้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ดั้งจากศูนย์เขานะคะ คันนี้ไม่ได้ทำมานะบอกก่อน กระจังหน้าดำนะคะ นี่ตัว Vigo อยู่แล้วแหละนี่นะคะ สตาร์สัญลักษณ์ชัดเจน ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สีเดิมทั้งคัน คันนี้สีเดิมทั้งคัน ล้อเลอะจากศูนย์เหมือนกัน เห็นไหมเอ่ย มีครอบของ Toyota นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงข้างแก้มนะคะ นี่แล้วก็เป็นตาสัญลักษณ์ตัว Hilux นะคะ วี เอ็น Turbo นะคะ กระจกข้างดำนะคะ ที่เปิดเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ คันนี้อาแจ้งก่อนนะคะว่าคันนี้เป็นดีเซลเด้อจ้า ดีเซลนะ คันนี้ที่เอามาคือดีเซลนะ ดีเซล อ่ะเดี๋ยวอ้อมเปิดก่อน อ้อมเปิดให้ดูนะคะ ป๊าบ นี่ ของใหม่ เอาง่ายๆเลยว่าไม่มีรอยรั่วซึมนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ารอยรั่วซึมเนี่ยช่วงนี้ฝนตกเนี่ย ข้างล่างพื้นเนี่ยจะต้องเป็นรอยต้องมีน้ำขังไว้แล้ว แต่นี่ไม่มีน้ำขังเลยนะคะ ตัวรถตัวถังตัวเครื่องเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวอ้อมลองขึ้นไปวัดดูก่อนว่าสูงประมาณเท่าไหร่นะ อ่ะประมาณสองเมตร สองเมตรสิบนะคะ สองเมตรสิบ วางของได้เยอะตรงนี้ก็วางของได้นะคะ นี่เห็นป่ะนั่งได้ด้วย สนใจเรื่องออกรถนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านในบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบนะคะ หนาวมาก แอร์เออใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะคะ ดูคอนโซลด้านหน้าตัวแอร์แบ็กไม่มีแตกนะคะ นี่นะคะดูเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เขามีมาให้ครบนะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม เสียบ U เอ่อเสียบ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นไงเบาะเบอะเบาะจากโรงงานเดิม อันนี้อ้อมแจ้งก่อนเลยนะคะ ไม่มีการไปเปลี่ยนมงเปลี่ยนใหม่นะ เบาะอาจมีร่องรอยใช้งานนิดนึง แต่ดูสภาพคุณลูกค้าเหมือนของใหม่มากๆ หายากบอกเลยหายากแล้วกู้ได้เต็ม เครดิตดีฟรีดาวน์นะจ๊ะ เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ก็ปี สิบสาม ตัวนี้เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะคะ เครื่อง สองจุดห้า เหมือนกันนะคะ ตัวแชมป์นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีจมูกก็จะเป็นแชมป์นะคะเนี่ยอ่ะตัวปี สิบสาม ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo อ่า เห็นไหมคะ ตัวลงตัวล้อนะคะ ล้อกระทะ อ่ะ นี่ ตัวไฟข้าง อยู่อยู่ตรงข้างแก้มนะคะ นี่ แล้วก็นี่ มาเรื่อยๆเลย Hilux วี เอ็น Turbo สัญลักษณ์ไม่มีหลุดล่อน กระจกข้างสีดำนะคะ นี่หนาวไม่หนาวดู หนาวไม่หนาวนะคะ วาดรูปนะ ยิ้ม จุ๊บจุ๊บนุ้ยน่ารัก หนาวจริงๆนะ หนาวยันไข่นะคะ อันนี้บอกได้คำเดียวนะ ถ้าลูกค้านั่งไปยาวๆเลยนะคะ ที่เปิดนะคะสีเออคนละสีกับตัวรถ <laughs> เริ่มมั่วละ เริ่มมั่วละอ่ะมาเรื่อยๆเลย นี่นะคะ เมื่อกี้ขออนุญาตใส่ของไว้เต็มตู้แล้วดูการบรรทุกว่า มันบรรทุกได้เยอะจริงไหม เดี๋ยวอ้อมเปิดให้ดูคันนี้บรรทุกได้เยอะจริงไหม ตู้ด้านในนะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นกรงนิดนึง กรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วนี้ก็คืออ้อมใส่อ้อมบอกให้เขาใส่ของมาให้หน่อยนะคะ เอาให้เต็มไปเลยไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็หาเท่าที่ใส่ได้นะคะ ลองดูเต็มยัดยัดเข้าไป รถสภาพน้ำหนักมันบรรทุกได้มันไม่ได้แบบว่า ย้วยยุบหรือว่าเป็นอะไรเลยอันนี้อ้อมว่าดีนะ อยากให้เข้ามาดู เพราะว่าหนึ่งคือราคาไม่ได้แรงมาก สภาพเครื่องก็ยังดี เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เลขไมล์ที่นี่ Kitsadagoodcar เช็คทุกคัน ไปข้างหน้าดีกว่า หนาวมาก อือหือ สภาพดีมาก ดูข้างบนสุดนะ อ่าเปิดให้ดูทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะ ไฟเฟยใช้งานได้นะ นี่คอนโซลด้านหน้า ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบนะคะ กล่องกล่องใส่ของ เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มีครบนะคะ นี่มาเรื่อยๆนะคะ ของทุกอย่างใช้ได้ใช้งานได้หมดตัวบงตัวเบาะเกียร์ธรรมดา นะคะ จากโรงงานใหม่ เงียบมากมากเลย รถสภาพดีขนาดนี้รถขนของ โอ้โห อ้อมบอกได้คำเดียวว่าหายากนะ รถแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปกันทั้งนั้น ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ปี สิบสาม ราคาที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นนี้ประมาณ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เอ่อ Toyota Hilux Vigo ปี สิบสี่ คันนี้ปี สิบสี่ ราคาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามสี่เก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นนี้ประมาณ หกพันห้าร้อย ละกันคันนี้ หกพันห้าร้อย โทรเข้ามาหาอ้อมค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ท่านไหนสนใจนั่นแหละค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ อ้อมยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ บริการทุกระดับประทับใจนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ